ใช่ไหม อืมผมได้ละอยู่ละ หวานหวานเลยครับตัวนี้ต้องหวานอย่างเดียว
ตั้งแฮะ
เออ
ก็ย้อนนะ
ทำทำไมเนี่ย
นึกนึกถึงอีอุโมงค์สามมิตินะ
โอเคนี้บ่อนาโกะนะครับนาโกะฟิชชิ่งใช่ไหมครับเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเป็นโอเคตอนนี้นัก
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้นาโกะเปิดเปิดยังไงนะครับตอนนี้อ่า
อ่าโปรช่วงนี้ก็ บ่อหนึ่งนะครับ เปิดแปดโมงเช้า แล้วก็เดี๋ยวสิบโมงเราเปิดบ่อสองให้ด้วยนะ เป็นสองซิง
อือฮึ
อ่าบ่อหนึ่ง คนที่มาเช้าก็หกร้อยบาทนะครับ แล้วก็ สามารถตกบ่อสองได้ด้วย
เหยียบพี่เต็มตีนเลย หมายถึงว่าหมายถึงว่าพอพอซิงบ่อหนึ่งเสร็จบ่อบ่อบ่อสองสิบโมง
บ่อสอง สิบโมงเปิดให้อีกบ่อหนึ่ง
ผมก็ผมตกบ่อหนึ่งผมก็ไปตกได้ด้วย
ใช่ครับ
เอาเป็นสองบ่ออ่ะโอเค
เป็นสอง สองบ่อสองซิง
อ๋ออ๋อสองซิงเลยผมจ่ายราคาอ่าครับผม
ครับถ้ามาใช่ครับ คนที่มาสาย
อ่าฮะ
จะไปตกรอตกบ่อสองเลยก็เก็บสี่ร้อยบาท หลังเที่ยงสามร้อยบาทตกได้สองบ่อเลย
อ๋อ อ่า อ๋อโอเค
ครับผมก็ช่วงนี้ก็จัดแปลกๆนะ
อันนี้
ไม่เหมือนใคร
เออผมไม่เคยเจอแบบนี้
ครับ
พูดตรงๆก็เลยเออลองลองมาดูบ่อนะก็ว่าจริงครับผม
ก็ สำหรับท่านที่ตื่นสายหรือว่าทำงานกลางคืนหรือว่าออกกะ หรือว่าไปทริปที่มีปัญหาทริปล่ม พระป่าคว่ำอะไรก็ตาม
<laughs> อ่า
สามารถมาต่อได้สิบโมงที่นี่นะครับปลาซิงนะครับ แต่ว่าคือแค่ร้อยโลนะครับ
อืมอืม
ก็แค่สี่ร้อยบาทก็ถือว่าไม่ไม่ราคาไม่แรง
โอเคของของน้องโก้นี่เป็นปลาน้ำเค็มน้ำเค็ม
ปลากระพงครับน้ำก่อยน้ำเค็มครับ
น้ำก่อนน้ำเค็มโอเคได้ครับ
ครับผม เหยื่อปลอมอย่างเดียวนะครับ
เหยื่อปลอมอย่างเดียวครับผม
โอเคครับขอบ
เห็นนานๆทีก็มีไปจัดไปลงวังบ้าง
ใช่ครับทริปก็มีบ้างป่าปลาย
ก็
ครับผมถ้ามีก็จะแจ้งล่วงหน้า
ก็ติดตามในของนาโก้นี่เป็นเป็นเพจได้ไหมครับเป็น
อ่าเพจ Go Fishing
โคฟิชชิ่งนะครับ
ครับ หรือว่าถ้า Facebook ก็ Nago Fishing
โอเคได้ครับผมได้ครับ
โอเคครับผมส่วนบ่อของเราได้ทำมา หกเจ็ด ปีละ
อ่าได้
โอเคครับ
ครับโอเคโอเคครับเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับว่าเป็นยังไงผมไม่ได้มานานตั้งแต่โควิดนี่ขับมาจากแถวทางลาดกระบังนะครับก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
ถ้า
เจ็ดโมงครึ่ง โอ้แต่คนน้อยจริงเนาะ ผมนั่งข้างๆด้วย ฝนปล่อยแล้วครับตอนนี้ <laughs> หนีมาจากทางลาดกระบังนะครับฝน สงสัยฝนตามผมมา แต่วันนี้ นักตกปลาไม่เยอะครับนะไม่เยอะนะ แปดโมงบ่อนี้ใช่ไหม แล้วสิบโมงไปเปิดซิงอีกบ่อหนึ่ง ปลาปลาก็พอพอสมควรนะนะ เออผมว่าน่าลองสนุกดูนะ บ่อน้ำเค็มนะครับน้ำก่อยน้ำเค็ม เดี๋ยวลองดู สิบห้าคน ไม้แรกครับดูกัน นู่นเลยผมเข้านู่น
Check it. Check it. Check it out. Check, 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 check it out. Check, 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 check it out. Check, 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 check it out. Check it out.
โอ้โหกลางบ่อฝั่งนู้นนั่น ยังไม่เจอตัวนะครับ เปลี่ยนสีปลายยาง สีแดง สีเขียวกัดดีนะ เขียวโดนละ ยังไม่โดน
ตีตรงๆต้องตีตรงๆ
ตอนนี้สิบโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราย้ายบ่อครับ เมื่อเช้ากัดไปทีเดียวนะ แต่ปลายยางผมไม่โดนเลย ไปโดนปลั๊ก ทีเดียว บ่อนี้ก็ไม่เคยตกนะครับ แต่กว้างอยู่ บ่อก็จะติดกันนะครับ บ่อหนึ่งอันนี้บ่อสอง เดี๋ยวรอ โอ้แต่บ่อนี้กว้าง ต้องวัดดวงเอา ผมยังไม่รอดเลยเนี่ย
ผมเพิ่งรอบเมื่อกี้
<laughs>
อันนี้บ่อนี้แล้วแหละ
ถ้าบ่อนี้ไม่รอดต้องตามเก็บเหนื่อยแล้วครับเนี่ยอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ แถวนี้ดีกว่า ก็เดี๋ยวเราใช้ปลายยางใหญ่นะครับเหมือนเดิมน้ำเช้า แต่สีเขียวๆผมไม่มีอ่ะเห็นเขาใช้กันตัวสีเขียวๆอ่ะเนาะ เออ แต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะถ้ามันมีตัวก็ต้องได้แหละ เราแค่ไม่ไม่เจอตัวมันเท่านั้นเอง ถ้าไม่ได้น้ำเช้าวันนี้ก็ เก็บเหนื่อยนะครับวันนี้ อันนี้บ่อสองสิบโมงนะครับ แต่ฝนเริ่มมา ครึ้ม เมื่อเช้าก็ ฝนตกปล่อยๆ อบอ้าวมันร้อนๆนะครับแดดไม่มีนะ ตอนที่แดดมีนั้นกัดปลั๊กไปทีหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันหลุดอะ กัดไม่โดนตัวเบ็ด ก็เลยเสียโอกาสไปหน่อย แต่นี่ก็ เปิดบ่อแบบนี้ก็ดีนะมีสองบ่อไม่ลุ้นเอา คราวนี้ก็ถ้า หมดช่วง ซิงตอนสิบโมงก็คราวนี้ก็เดินเก็บได้สองบ่อเลยเดี๋ยวเราก็จะลองเดินกัน โอเคเดี๋ยวรอเตรียมพร้อม โอ้โหหลงละ หลุด อืมเป็นเป็นเนินเหรอ เป็นเนินดิน เป็นเนินดินนะตรงนี้ เมื่อกี้ไม่ได้กัดนะเป็นเนินดินนะ ต้องเดินย้ายละ เออไม่ดูตรงไหนมั่ง มันเป็นเนินดินมั้งครับรู้สึกว่าใช่ไหม อืมผมได้ละอยู่ละ มันอยู่ตามเนินดินนะ ขวานะครับ อุ้ยโทษครับขวาครับ หลุดไหมหลุดแล้วโอเคครับ โหตัวแรกสิบโมง อุ้ย วิหลุดอะ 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 สุดยอดอะ เฮ้ย หลุดเฉยเลย หลุดครับเฉยเลย ตัวใหญ่ด้วย มันเป็นเนินดินข้างล่างนะครับตัวตัวแรกผม ไปละ ต้องต่ออ่ะ ต้องตัดต่ออ่ะ เอาเลยครับ โอ้โห ปลาไซส์ใหญ่นะครับ หลุดเลย วัดเบาไป อีกแล้ว เฉย ทีหนึ่ง
แย่งปลาเนี่ย โดนเหมือนกัน จะบอกเขาเนี่ยเขาได้ปลา จะเปิดกี่โมงถ้าเป็นปลากินมันก็ตัด
เดือดเลย เดือดกว่าบ่อนู้นอีกนะครับ เออแต่เราไม่โดน ใจเย็นๆ หลุดซะ โอ้ย
แต่ลงปลาต้นกระเดา
ปลาก็ยังไม่ได้นะครับแล้วดูฝนครับผมโอ้โห ยังไงครับเนี่ย หนักแน่เลยโอ้โหแบบ ดูดูโอ้โห ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว ถ้าได้สักสองตัวนี่ผมเพ่นไปแล้วนะเนี่ยนี่ไม่ได้สักตัวนะเมื่อกี้หลุดนะครับไปบ่อ ไปบ่อสอง ตอนสิบโมงนะหลุด โอ้จะถึงอยู่แล้วเชียวหลุดปลาแรงดีมากสองโลอ่ะได้ละปลาคงสองโลไซส์สองโล ใหญ่เลยอ่ะ มันต้องได้เนาะมันต้องได้เนาะ เออ เหนื่อยเลยวันนี้ครับ หวานหวานเลยครับตัวนี้ต้องหวานอย่างเดียว ตีเมื่อกี้ยังไม่ได้เปิดกล้องนะครับ หลังฝนเลยอันนี้ แปะตะลิงอย่างเดียวนะ เดินมารอดแท้ๆ <laughs> ผมเห็นนะ <laughs> ผมเลยว่า ดอกเดียวเลยเนี่ยไม่ได้เปิดกล้องเลยเมื่อกี้
จิ้มไม้เดียวรู้เรื่อง
รอดแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โหรอดตอน เที่ยง ตายตาย ใช่กระพงนะครับ <laughs> นี่คือปลาพวง <laughs> ดูไซส์ โอ้โห ต้องเดินเก็บนะครับได้ตัวเดียวเอง แค่รอดนะครับ เอามาเก็บบ้างแหละ
Check it.
Check it. Check it out. Check, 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 check it out. Check, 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 check it out. Check, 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 check it out. Check it out.
ก็วันนี้นะครับก็สรุปทำได้แต้มเดียวนะครับทำปลาหลุดไปตัวหนึ่ง ก็ตัวใหญ่จากบ่อจากบ่อที่สองนะครับทำหลุดไปตัวหนึ่งตัวใหญ่เสียดาย ตัวนี้ได้ตอนเที่ยงพอดีเลยหลังจากฝนตกนะครับก็มีนะบางคนก็โอ้ยน้าหลายคนแหละรวย เราโชคไม่ดี กัดปลายางสีเขียวสุดยอดเลย เขียวกันทั้งบ่อเลยผมไม่มีสีเขียว ก็แล้วแต่จังหวะนะครับตกปลาครับช่วงนี้ก็ ฟ้าฝนนะ แต่ปลาของน้าเขาสีสวยนะครับตัวใหญ่ด้วยที่บ่อนาโกะนะครับก็ฝากติดตามบ่อนาโกะด้วยนะครับเออมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยครับแต่ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ได้ไม่เยอะหรอกครับถือว่ามาเที่ยวบ่อก็แล้วกันเพราะว่าเสาร์อาทิตย์นานๆที นะโอเคฝากติดตามด้วยนะครับ PapahomeFighting นะครับผม บ๊ายบาย ตัวเดียวแต้มเดียวเอง
ใครจะพูดยังไง